รอไวกิ้งกลับไปบ้านคอก
ทำไมพี่ถึงมาตรงนี้วะ
เอาลาพิสทิ้ง
มันยิงไม่เข้าอะน้อง
แล้วมึงไปยิงใส่ปีกมันทำไมล่ะ
เอายิงใส่ปีกไม่ได้เหรอ
เก่งเก่ง
ก็ยิงใส่หัวแล้วมันก็เด้งอะ
ต้องเข้าไปตีครับ
สอยมันอะ
ภาพมันลอยมาเลย
เฮ้ยมันตายแล้วทุกคน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมังกรล้มทำไม
โอ้น้องเอาว่ะ สงสัยพี่มันเก่งเกิน ดูครับผมเคยจบมังกรอยู่ ทำไมผมจะไม่เคยคนอย่างผมเนี่ยนะจะไม่เคยจบมังกร
เหมือนลุงเอเปียกเดี๋ยวก็เอาปีกจุ่มพื้นเหมือนกัน แล้วก็เลิกเล่น
<laughs> อุ้ยไม่ใช่น้อง
ดูใครมา
อยากให้พี่ไปเอาปีกต่อไหมครับ
ไปครับ
โอ้
กลับบ้านคอกหมู
โอ้กลับบ้านคอกหมู
ไม่ครับพืชมีคนจุ่มพื้นไปไม่กี่วันนี้
โอ้ย
เดี๋ยวจะมีคนที่สอง
แล้วเราต้องปาไอ้โอ้นู่นเจอแล้วเจอแล้ว
รอดูไวกิ้งโยนพลาดตกแมป
โอ้ยผมไม่พลาดครับโอ้ยน้องๆโยนตกพลาดอะไรครับผมไม่พลาดหรอกน้องโอ้ยตอนนี้คือแบบผมมาตึงจัดเลย
พี่ต้องวางแถบดอใกล้ๆ กลับตรงเข้าครับ แล้วมันจะคลานแล้วก็เข้าไปเลย
ใช่เหรอ น้องรู้จักช่องอันนี้หรือเปล่าแท็ก
ทรงนี้ต่อบล็อก
เป้งเฮ้ยเฮ้ย
พิมพ์ไปตั้งเยอะไม่อ่านเม้นกู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดูมาจากช่องไหนก็ได้ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ช่องพี่แล้วหนึ่ง
เฮ้ย
555 บวก ย้าย ไว้ ยอ 555 กูว่าแล้ว